ก็สวัสดี user ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์ในช่วงโควิดนะครับ ในช่วงที่เราแบบออกไปไหนลำบากเนาะก็สามารถ หารายได้เสริมจากที่บ้านได้นะครับ โดยที่เราแบบไม่ต้องออกไปทำงานก็สามารถหาเงินได้นะครับ ก็เดี๋ยวนะวันนี้จะมา แนะนำเว็บไซต์หาเงินดอลลาร์นะครับ เข้าบัญชี PayPal นะครับ เว็บที่จะแนะนำวันนี้ก็คือชื่อเว็บไซต์ ysen.com นะครับ ก็เป็นเว็บหาเงินจากการทำวิจัยนะครับ หรือว่าการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ เขาก็จะมีคำถาม มาถามเรานะครับ ก็จะคล้ายๆการตอบ ทำข้อสอบนะครับ เราก็จะได้เป็นเงินดอลลาร์นะครับ ซึ่ง ตอนนี้แอดมินก็มียอดประมาณนี้เลยนะครับ ใน Balance นะครับ สามารถถอนเงินเข้า PayPal ได้นะครับ ตอนนี้ก็มียอดประมาณ $81.81 นะครับ ถ้าเราเทียบเป็นมูลค่าของเงินไทยบาทตอนนี้นะครับสำหรับ $81.81 ก็จะเท่ากับ นี่เลยนะครับ 2,449 บาทไทยนะครับ สำหรับดอลลาร์แปลงเป็นมูลค่าบาทไทยนะครับ ช่วงนี้ก็เงินบาทก็จะแข็งค่านิดนึงนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับดอลลาร์เป็นเงินไทยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปสอนวิธีการสมัคร เดี๋ยวจะแปะ ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของ ช่อง Mark Money Online นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับ วิธีการหารายได้เสริมหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาเงินเข้า PayPal หาเงินเข้า True Money Wallet หาเงินดิจิตอลต่าง ๆ นะครับ ก็จะ อยู่ในช่อง Mark Money Online นะครับ ก็มาดูตามได้เลย สำหรับคลิปสอนวิธีการสมัครเว็บ Yzen นะครับ ก็ให้เราคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมี ให้เรา กดลิงก์สมัครนะครับ มันจะมีคลิปสอนวิธีการสมัครเว็บไซต์ Yzen นะครับ ก็ให้เราดูตามได้เลย หลังจากที่เราสมัครเสร็จใช่ไหมครับ ก็ทำการเข้ามาล็อกอินให้เรียบร้อยในส่วนของเว็บ Yzen นะครับ ก็ วิธีการหาเงินนะครับทำการคลิก คำว่า Peer Survey ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นเมนูในการถอนนะครับ เอ้ยไม่ใช่เมนูในการหาเงินนะครับ Peer Survey นะครับ แล้วก็ พอเราคลิกเสร็จใช่ไหมครับ มันก็อาจจะขึ้นหน้าเว็บประมาณนี้เลย นะครับ ขั้นตอนต่อไป ทำการ unlock survey ก่อนก็คือการปลดล็อกแบบสอบถามนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลย แล้วก็เขาจะให้เรากรอกข้อมูลนะครับ เช่น ชื่อนามสกุลนะครับ อายุต่างๆอาชีพรายได้ต่างๆเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จก็จะได้รับเงินประมาณ 0.05 ดอลลาร์ นะครับเป็นค่าตอบแทนในการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ สมมุติเรากรอกเสร็จใช่ไหมครับ ปุ่มตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ option ตัวนี้ก็จะหายไปก็คือการปลดล็อกแบบสอบถามนั่นเองนะครับ เมื่อเราปลดล็อกเสร็จนะครับต่อไปมันจะมี แบบสอบถามขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ให้เราคลิกเข้าไปทำได้เลยนะครับกดเข้าไป แล้วก็เขาก็จะถามข้อมูลนะครับเราก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับ คร่าวๆประมาณนี้เลย สำหรับใครแบบไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถแปลภาษาไทยได้ คลิก3แถบด้านบนนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เบราว์เซอร์ของ Google Chrome ในการแปลภาษานะครับกดที่แปลภาษาได้เลยเนี่ยนะครับก็สามารถแปลภาษาไทยได้นะครับประมาณนั้นเลย แล้วก็ Cash Offer ก็สามารถหาเงินได้นะครับก็จะมี ภารกิจต่างๆให้เราทำเพื่อหาเงินดอลลาร์นะครับเห็นไหม ก็จะมี ภารกิจให้เราทำนะครับเพื่อเก็บเงินดอลลาร์ สมมติ เราทำถึง10ดอลลาร์นะครับ เว็บนี้ถ้าเราจะถอนเงินออกจากเว็บไซต์ Ysense ใช่ไหมครับ เราจะต้องมียอดเงินสะสมตรงนี้ก่อนขั้นต่ำ10ดอลลาร์นะครับ10ดอลลาร์ขั้นต่ำถึงจะถอนได้ เข้าใจนะครับแล้วก็ปุ่ม Cash Out จะขึ้นมาก็คือเราต้องทำให้ถึง10ดอลลาร์ก่อนนะครับ สมมติเราต้องการจะถอนเงินใช่ไหมก็ทำการคลิก Cash Out ได้เลยนะครับกดเข้าไป ก็จะมีให้เราเลือกถอนหลายช่องทาง สำหรับประเทศไทยแนะนำให้เลือกถอนผ่าน PayPal นะครับ ใครยังไม่เคยเปิดบัญชี PayPal ก็ไปสมัครได้เลยเดี๋ยวจะมีคลิปสอนนะครับ แล้วก็ทำการเลือกได้เลยนะครับเราจะถอนเท่าไหร่ เรามียอดเงินเท่าไหร่นะครับสามารถเลือกถอนได้เลย เช่น แอดมินมียอดประมาณ82ดอลลาร์เนาะ82ดอลลาร์นะครับก็จะเลือกถอน ก็จะถอน2ครั้งนะครับก็จะถอน50ดอลลาร์ก่อน คลิก50ดอลลาร์ แล้วก็ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีช่อง password ก็คือรหัสผ่านให้เราใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ ก็คือรหัสผ่านที่เราใช้ในการสมัครเว็บ Ysense นั่นแหละนะครับให้เราใส่ รหัสผ่านลงไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรอกรหัสผ่านเสร็จนะครับทำการคลิก Get Rewards เพื่อทำการถอนนะครับกดเข้าไป เขาจะบอกว่า กรุณา confirm นะครับทำการคลิก confirm ได้เลยนะครับเราจะถอนเท่าไหร่ก็จะมีบอกนะครับกด confirm ได้เลย โอเคนะครับก็ทำการถอนเสร็จเรียบร้อยนะครับมูลค่า50ดอลลาร์นะครับ ก็จะถอนอีกยอดหนึ่งนะครับผมก็จะกดกลับไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิกเลือก PayPal รอบต่อมาก็จะเลือกถอน25ดอลลาร์นะครับ ก็เลือก25ก่อนแล้วก็กด ใส่ password ด้านล่างและกด get rewards นะครับ โอเคก็ทำการถอน25ดอลลาร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขอถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับถอนไม่ได้นะครับเพราะว่า อาจจะถอนได้วันละ2ครั้งติดต่อกันนะครับประมาณนั้นแหละ ถอนได้2ครั้งนะครับ ก็ถอนไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือประมาณ7ดอลลาร์นะครับ7ดอลลาร์ถอนไม่ได้เนาะถอนไม่ได้นะครับ ก็ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็คประวัติได้การถอนนะครับก็จะมีประวัติธุรกรรมในการ ใช้งานต่างๆนะครับไปดูได้ transaction นะครับ นี่เลยก็จะมีประวัติการถอนล่าสุดเห็นไหมครับ2รายการด้วยกันรวมเป็นเงินทั้งหมด75ดอลลาร์นะครับโอเค เราก็รอเงินเข้ากระเป๋า Pay เอ้ยไม่ใช่ รอเงินเข้ากระเป๋า PayPal นะครับก็คือเงินเข้าบัญชี PayPal นะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยว คลิปสอนนะครับเดี๋ยวจะแปะไปให้นะครับไปดูตามได้เลย นะครับโอเค ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ